กะที่ลงยากอะพี่
อ้าวเวรแล้วตรงนี้ไม่มีปืนเลยพี่
อืม
เหมือนไม่มีใครมาฮะ
ไม่มาก็แปลกแล้วพี่มาแล้วพี่
มาแล้วฝั่งนู้นฝั่งนู้น ขอปืนหน่อย มา
อีกตัวหนึ่งนะพี่
ข้างล่างพี่
ขึ้นข้างบนแล้วเหรอ
เดี๋ยว
พี่มนต์กระโดดเลย <laughs> หมดแล้วเหรอไอตัวข้างล่างไปไหนอะอีกตัวนึงอะ มันลงมา4 ตัวนะพี่มนต์ได้กี่ตัวครับ
ผมได้สองตัว
อ๋อผมก็ได้2ครบ
อีกตัวหนึ่งพี่อีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่งอ่ะเข้ามาในยานแล้ว
อ๋อ อ๋อเหลือ4เหรอ
มันเหลือหนึ่งตัวพี่
โอเค ฝั่งผมพี่ฝั่งผม
แป๊บหนึ่งนะครับ
อุ้ยบอท บอทหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว พี่วิเปิดเลยพี่วิลงตรงยานหรือยัง
ยัง
โอเค
ไปเปิดเลยใช่ไหม
กระสุนน้อย ไปเถอะพี่มอน เรายึดได้แล้วเราไปลงไหนอะทีเนี้ย
ไปน้ำขับไป
อะไรนะพี่มอนไงครับ
ไม่ได้ขับใครขับอ่ะ พี่วิมั้งพี่วิขับ
ลงก่อน
พี่วิครับ
ขับเลยอ่ะ
มันสลับตรงไหนอะมันสลับตรงไหน
เดี๋ยวไปไม่ ถึง
มันสลับไม่ได้พี่มันต้องปล่อยตัวก่อน
อ่า
ขึ้นมาก่อนพี่
โอเค
ปล่อยก่อน
ไป พี่วิอ่ะพี่วิขึ้นยังขึ้นแล้วไป
แล้ว
ใครเป็นคนปล่อยอ่ะพี่มนต์ปล่อย
รอจะปล่อย อืม
ไปทางไหนดีกันเรา
ไปยิงเขาก็ค่อยบอก
พี่ดูนะว่ามันจะไปจากไกลจากยานเท่าไหร่ ผมว่ามันไปไกลจากยาน
ไกลอยู่นะ
เกือบ1,000 เมตร
เฮ้ยพันกว่าพี่
อ่ะ
1,200เฮ้ย1,100 1,100
เอา เอาพี่วิขับดิ ยกให้พี่วิไปเลย พี่วิ เราไปหารถแรงกันดีกว่าพี่
โอเค
ไปไหนกัน
ไปพี่
ทางไหนไปกัน
กัดกะ
ฝั่งกัดก้าเนี่ย
ยังไม่ได้น้ำมันเลยนะ
มาดูน้ำมันที่กัดก้านี่พี่น่าจะมี เดี๋ยววนดูก่อน ว่าคนหรือบอท
ตรงนี้เหรอ
บอทพี่บอทเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหน้าต่าง สวย มีอีกหรือเปล่า เอ้า
ตายยัง ตายยัง
มันมีเป๋าสามนะพี่พี่มียังพี่วิ
เอาละมีแล้ว
ไปโอเค โอเค
ใครเก็บใครไปเอาสามเก็บน้ำมันด้วย
โอเคพี่ถ้าเจอน้ำมันเดี๋ยวเก็บให้พี่
โอเค ไปทางกันเรา
อุ้ยเตาชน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 
<laughs>
ไปเข้าวงกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ พี่วิเอาโหได้หุ่นมาไม่กลัวอะไรเลยหุ่นมันบางนะพี่ <laughs>
เราก็ไม่กลัวมันเหมือนกัน อยู่ชั้นบน
ชั้นบนมันก็มีหุ่นเหมือนกัน
ก็ นะ
เราจะพ่นหุ่นมันระเบิดผม คุณเพียงระเบิดไฟไว้อะ
อย่าขึ้นไปพี่ ยิงยิงยิงดาดฟ้าพี่วิดาดฟ้า
อ้าวมันอยู่ตรงไหนอะ
เดี๋ยว มันน่าจะลง ในบ้านพี่ในบ้านในห้องแน่เลยเอ้ามันไปไหนแล้วอ่ะ
ในห้องในห้องในห้อง
ห้องไหนพี่
ข้างล่างชั้นสอง
ชั้นสอง
มันอยู่ชั้นสองนะ
ชั้นสองขึ้นไปแล้วเมื่อกี้ไม่เจอ
เออได้ได้
ในห้องในห้อง
เก่งไหม เถ่าไว้ เจ็บเลยเรา มันยิ
มีน้ำมันไหมมีน้ำมัน
งหุ่นตัวเองพังอ่ะ
จะมีตัวมาไหมเนี่ย
นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่ใช่อะไรพี่จะหาน้ำมัน
ไปเข้าวง
น้ำมันจะหมด น้ำมันทำไมมันเปลืองจังเลยอะ
เปลืองเดียวถ้าพี่กระโดดบ่อยๆ
พี่อย่ากระโดด
ยิ่งเปลือง
เปรียบบ้านชุบไหมไม่มีหุ่นยนต์อยู่ตรงนั้นอะ บ้านเห็ดบ้านเห็ดพี่ไปเล่นบ้านเห็ดเล่นบ้านเห็ด
มีพี่มี
เอาไป
มันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน
ไปไม่ได้แล้วนะ
โอเคพี่
น้ำไปไม่ได้แล้วน้ำมันหมด โอ้ไปได้ไปได้ไปได้หน่อยนึง
Marked an open door.
มันเล็งเราอยู่อะพี่ จริงด้วย
ใช่ ปั๊มปั๊ม ไม่โดนสักเม็ด
มันอยู่นะ
ไม่โดนสักเม็ด
มันมาอยู่
น็อกหนึ่ง
เข้าพี่เข้า
เข้าเลยพี่เรา
มันขึ้นหุ่นมันขึ้นหุ่น ขึ้นหุ่นตัวหนึ่งใช่ไหม พี่วิพี่วิพี่วิ
หมด
พี่ชุบได้อยู่พี่ชุบได้อยู่
อ๋อเสียดายของ
อยู่ในรถอันหนึ่งมั้ง
พี่ไปเก็บในรถผมอีกอันนึงนะ
โทษฐานยิงหุ่นกู
รถถังยิงกู
สมน้ำ นี่จัน เกิดได้เอา น้ำ
ครับ
จานชุบชีวิตอยู่นี่
จานชุบชีวิตมันคือ
ใช่
อะไร
เอาเวลาตายไงเวลาตายก็ชุบกันได้ไง
อ๋อมันหมดเวลาแล้วพี่มันต้องมีเวลามันไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ใช่พี่มนต์ได้คูณ8ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคงั้นผมทิ้ง พี่ไปเก็บบนรถผมมาพี่ พี่วิเอาพี่วิเล่นพี่วิ
โลผมไม่ได้เข้าด้วยนะ
เอาเหรอ พี่วิอย่าเพิ่งนะ
เดี๋ยวไปเอารถแล้วผมจะเข้า
มันอยู่ฝั่งไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมเข้า
อุ้ยนี่ตัวชุบก็ได้ก็มีเลยนะ
ข่อยเครื่องระเบิด
นั่นละสิใครอ่ะ อยู่ข้างบนหรือเปล่าอยู่ข้างบนหรือเปล่าเช็คเช็คเช็ค
นั่นน่ะ
ข้างบนข้างบนแน่เลยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป จริงด้วยข้างบนพี่ข้างบนข้างบนข้างบน
ด้านบนนี่
ข้างบนหลังคาข้างบนหลังคา มันหนีพี่ มันหนีมันข้ามฝั่ง
มันลงแล้วเหรอพี่
มันลงแล้วพี่มันข้ามฝั่ง
ไอ้สัตว์เอ้ย เข้าไม่ได้
มันไปนี่พี่มันไปนี่ไปนี่
Watch out!
ขับรถไปเลยขับรถไปเลย ตามมันตามมัน
น้ำไปยังไงอะ
นี่รถ
ไม่เห็นอะ
มันข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะพี่ ผมยิงตัวหนึ่งผมยิงอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย
เอาตกรถ
โอ้ ย อะไรวะ
<laughs>